เอาแล้วมันระเหยออกครับผม สวัสดีครับพบกับผม กินเที่ยวตามสุดใจนะครับวันนี้ก็จะมาทำเมนู ครับต้มยำปลานิลนะครับผมจะทำต้มยำปลานิลครับ ก็วันนี้ก็ไปยิงปลามาได้หนึ่งตัวครับ นี่ก็ไปใช้ปืนปืนยิงนะครับ ใช้ปืนปืนหนังสติ๊กครับ ก็เลย จะมาทำเป็นต้มปลา เดี๋ยวว่า จะใส่หลายๆอย่างครับผมผัก นี่ขออนุญาตทำปลาก่อนนะครับ เอาเกล็ดออกก่อนครับ แล้วก็จะมาขี้ปลาออกครับ ทำต้มยำแซ่บๆครับผม นี่ครับรอยโดนยิงครับผม ยิงทะลุเลย โอเคครับ เอาขี้ออกเรียบร้อยครับผม ล้างทำความสะอาดแล้วครับ ก็จะมาสับเป็นท่อนนะครับ สับเป็นท่อนเป็นท่อน ปลาตัวใหญ่ครับผม ทำบังๆไว้ก่อนครับ นี่ครับเนื้อปลา ทำเสร็จเรียบร้อยครับผมล้างน้ำทำความสะอาดแล้ว นี่ก็เป็นเครื่องนะครับเครื่องใส่ต้มยำครับผม อันนี้ก็หัวข่าครับ นี่ก็ใบมะกรูดนะครับผม ตะไคร้ครับ ตะไคร้ แล้วนี่ก็เป็นผักครับ เป็นผักชีฝรั่งครับหอมเปรย์ อันนี้ก็ใบยี่หร่าครับผมดับกลิ่นคาวนะครับ นี่ก็ต้นต้นหอมครับผม ต้นหอม กับหอมป้อมนะครับต้นหอมกับหอมป้อม อันนี้ก็เป็นยอดใบหม่อนครับผม ยอดใบหม่อนเสริมเพิ่มความนัวความแซ่บครับผม ทำให้น้ำซุปนัวครับ นี่ก็ยอดมะขามอ่อนครับผม นี่ก็เป็นมะเขือเทศครับมะเขือเทศ อันนี้ก็เป็นส้ม เขาเรียกส้มส้มควายนะครับ ส้มแขกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเรียกส้มอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่ก็มีเกลือครับผม ผงปรุงรส อันนี้เป็นน้ำปลาครับผม ก็จะเอาไปใส่ในหม้อครับอันนี้ก็ขอหั่นก่อนนะครับ ขอหั่นเครื่องก่อนนะครับผม หั่นหัวข่าอ่อนนะครับ ใส่เยอะๆครับจะได้ดับกลิ่นคาวนะครับผม ไคร้
หน่อใหญ่เราใจเอาไม่ได้
หั่นตะไคร้ก่อนครับผม
ฮะ หน่อเยอะมัน มันปีนไม่ขึ้น
นี่มะเขือเทศครับ โอเคครับผมเดี๋ยวจะไปใส่หม้อนะครับ น้ำร้อนได้ที่ครับผม นี่ก็ใส่เกลือเข้าไปเลยครับ ใส่เกลือดับกลิ่นคาวนะครับ เกลือดับกลิ่นคาวหน่อย ครับ ข่าตะไคร้ที่เราเตรียมไว้ครับผม ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวต้มไว้สักพักก่อนครับให้ น้ำข่าตะไคร้ออก ค่อยใส่เนื้อปลานะครับ ใส่ส้มเข้าไปนิดนึงครับ ส้มควายครับ เพิ่มความเปรี้ยว
เอาเนี่ยใจคือ
ใบมะกรูดครับผม เพิ่มความหอมครับสมุนไพร เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักพักเดี๋ยวก็ใส่เนื้อปลาครับผม ถ้าเราใส่เข้าไปก่อนเดี๋ยวมันคาวครับต้องให้น้ำเดือดดีๆให้ น้ำเครื่องสมุนไพร ออกก่อนนะครับ ค่อยใส่ลงไป หม้ออ่าเตาก็เตาแบบโบราณครับผม ไฟขึ้นดีครับ เตาแบบโบราณนะครับ ใช้ไม้ฟืนแบบธรรมชาติเลยครับผม ไม่ต้องไปเติมแก๊สอยู่ครับ ทำกินแบบบ้านๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย โอเคครับน้ำร้อนได้ที่ครับผม ใส่เนื้อปลาลงไปเลยครับเนื้อปลาตัวใหญ่ๆครับ ใส่ลงไปเลย ปลาลงหม้อแล้วครับ ปลานิลตัวใหญ่ครับผม ครับนี่ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับไม่ต้องไปคนเดี๋ยวปลามันคาวครับผม ฝาก็ไม่ต้องปิดนะครับให้กลิ่นคาวแล้วมันระเหยออกครับผม เร่งไฟก่อนครับ ไฟไฟลุกก่อน หาไม้ใส่ครับผม เดี๋ยวหาไม้มาใส่เตาก่อนครับ ยอดมะขามอ่อนครับผม นี่ใส่เครื่องเลยครับผม นี่ผงปรุงรสนะครับ ใส่น้ำปลาครับผม ถ้ามาชิมดูรสชาติครับ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรอร่อยไหม ชิมรสชาติกันครับผม เป็นไงมั่ง อ่า ได้ครับ อร่อยครับผม ทีนี้ใส่ผักเลยครับ ใส่ผักสมุนไพรเข้าไปเลยครับ ใบยี่หร่ากับใบหม่อนนะครับ นี่ก็เหลือแต่ผักครับผม ผักชีต้นหอม ก็มาใส่ตอนที่เรายกหม้อนะครับ โอเคครับ ตอนสุดท้ายแล้วครับ ใส่ผักเข้าไปเลยครับผม ชีต้นหอมใส่เข้าไปเลยครับ รสชาติลงตัวอร่อยครับผม ได้แล้วครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ หิวข้าวแล้วครับผม นี่ครับหน้าตา รสชาติเปรี้ยวพอดี ไฟลุกดีเลยครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับผม ครับผม กับข้าวก็เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ก็มีต้มยำครับผม ต้มยำปลานิลแล้วก็นี่ทำแจ่วครับ แจ่วน้ำปลาปลาร้าครับ มีข้าวหนึ่งจาน แล้วก็ตอนนี้ก็หิวข้าวแล้วครับผม จะกินข้าวแล้วครับ ชิมต้มยำก่อนครับผม ลงตัวเลยอะ แซ่บร่อยอีหลีกับแซ่บร่อยอีหลีกับแซ่บร่อยอีหลีกับ อร่อยครับผม มากินข้าวกันครับ
โอเค
แซ่บหลาย อร่อยครับผม
โอเค
เข้ากันเลยครับผม สมุนไพร ต้มยำร้อนๆครับ อร่อยมาก เนื้อปลาเน้นๆครับ อร่อยครับผม สามารถทำกินเองได้นะครับ ถ้าว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอกินข้าวก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณครับ